โอเค สวัสดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Survive คือวันนี้ตั้งใจจะเล่นในส่วนของผู้ล่ามากเลยอะ่ะ คืออยากจะเล่นเป็นฮันบ้าง แต่ว่า กดหาห้องฮันนานมาก คือจะเล่นผีอะ่ะ หาห้องนานมาก ไม่รู้ว่าเจอเหมือนกันบ้างหรือเปล่า ต้องก็เลยต้องมาเล่นเป็นเซอร์แทน แล้วทีเนี้ยกดเซอร์แป๊บเดียวเจอห้องเลย คืองงเหมือนกัน อาจจะเป็นว่ามีฆาตกรตัวใหม่เข้ามา มีผีตัวใหม่เข้ามา เขาก็เลยไปเล่นผีตัวใหม่กันหมดเลย โอเค วันนี้เราเล่นเจนนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเจนจะตุยหรือเปล่า เพราะว่าหลังๆเนี้ยผีที่เข้ามาใหม่โหดมาก เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมเนาะ โอเค โรงพยาบาลตึก บี อืม ฉันว่าเจอผีตัวใหม่แน่เลยว่ะ โอเค ต้องรีบ ต้องรีบเซต รีบเซตพิธีแค่ไหนก็สู้เขาไม่ได้ อุ๊ย กดแตกนางรู้แน่เลย โอเค เดี๋ยวฉันขึ้นไปชั้นสาม ชั้นสามมีพิธี โอเค อุ๊ย ผีอยู่กับติมนี่ จริงด้วย ฆาตกรตัวใหม่จริงด้วย โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว มาปุ๊บก็ตายเลย ด้วยความที่ว่าผีตัวใหม่นี่โกงมากๆเลยอ่ะ โกงแบบชนิดแบบ ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้กับเขาดี เอาติมอย่าใช้ของเล่นสิคะ ไม่ดีเลยนะคะ โอ้ติดขีดอีกแล้วจ้า โอ้ตายตายตายติม เซตพิธีไม่ได้เลย ตายแล้วตายแล้ว เล่นยากมากเลยค่ะทุกคน ฉันช่วยผัวสองรอบแล้วอีดอกสองคนเนี้ย อย่าพาผีมานะ ฉันปักทูบอยู่นะ ตายแล้วหนึ่ง อุ้ยทุกคนเราจะเอาอะไรไปสู้เขาดีวะ จะเอาอะไรไปสู้เขา
สัจจะสเพนวะปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตะปตังทิสวะสเพยขาปลายันติสั
อยู่ไหนอะ
ยมพัฒนภคสัจจะสเพนวะปิสาเชวะอลวกทโยปิยะคะคังตะปตังทิสวะสเพยขาปลายันติสักขสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสัทุสาวุธังยามานัสสานายานาวุธังหิเมทิสวะสเพยขาปลายันตินะโมพุทธายมพัฒนภคสัจจะ
คือทีมคือเสียอย่างหนึ่งคือเขาไม่ไม่กด กด บอกเราว่าฆาตกรอยู่ตรงไหน เอ้ย โดนใบ โอ๊ย ตายแน่ๆเลยอ่ะโอ๊ย
โดนคีย์บอร์ดไปซะบ้างจะว่ายังไง
ตายแน่ๆตายแน่ๆ โอ๊ย ตายแน่ๆตายแน่ๆ ตายตายตายฉันตายแน่ๆเลยบอกเลยทุกคน มันเฟดไปละ อีดอกเออมันก็วิ่งไวเกิน เป็นไงบ้างปิ๊ง เธอโอเคไหม สวดต่อแล้วนะ
คังตลปตังทิสวะสเพยขาปลายันติสักขสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกสัทุสาวุธังยามานัสสานายานาวุธังหิเมทิส
ตุ๊กแกก็โอ๊ยโอ๊ย ช่วยด้วย
ผัวขาช่วยเจนด้วย
นางใบเจ็ด เข้าตู้ก่อน เอ้อ
อย่าเข้ามาออกไปนะ
โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะติม ช่วยด้วย โอ๊ยโอ๊ย หลงทาง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จับไม่ได้สิยะ ถอยออกไปเลยนะ นี่นะ
เฮ้ย
ถอยออกไปนะอีผีบ้า
ช่วยด้วย โอ๊ย โอ๊ย
ผัวขาช่วยเจนด้วย
ช่วยด้วยค่ะ โอ้ย อ้า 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 ช่วยด้วยอ้าปวดหัวปวดหัว อ้า
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้องได้ไงล่ะอีดอกทองกูเจ็บขนาดนี้ โอ้ย ขิดไปแล้วค่ะ เออเออ
นะ
บ้าจริง นางโกงมากอะเอาจริงคือแบบ ขนาดฉันไปลองเล่นดูอะโดยที่เราไม่เคยไม่ชอบเล่นฆาตกรอยู่แล้วอะ ยังได้ได้ยังได้ฆ่าสี่คนเฮ้ยมุดไปตรงนั้นอีห่าตรงนี้มันตัน โอ้ย ฉันว่าแล้ว ปิ๊ง ตายแน่ๆตายยกตี้ค่ะอีดอก นางเฟดละอีห่านางเฟดอีบ้าลุกขึ้น มาแล้วนะว่าแล้ว เอาเอาวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกแปะแปะหนู ดื่มน้ำเลยดื่มเลยเดี๋ยวมันอันเดี๋ยวมันอันตี้ วิ่งค่ะวิ่ง โหวิ่งไวมาก stamina หมดแล้วค่ะฮัลโหล เธอฉันอยากให้เอา stamina ออกจากเกมนี้จังเลยอ่ะ ใช่เธอควรเล่นเกมอยู่บ้านเธอไม่ควรมามาเล่นอะ ตายอุ๊ยกันแตกออกแล้ว ทนทานเธอออกแล้วหนู อะวิ่งวิ่งลูกสาว อุ้ยฉันเกิดได้ ตายแล้วทีม จริงจะไม่โทษทีมหรอกทุกคนแต่คือว่าฆาตกรมันโกงเกินไปอ่ะโกงมากๆด้วย ปิงกูไหวไหมเนี่ย นิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น stamina ไปวิ่งแล้วกัน ไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียจะแย่ นะโมตัสสะพุทธะภะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพุทธะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอีดอกเร็วๆสิ
ยักขาปลายันติสักขสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกัสสะทุสาวุธัง
เร็วๆอีกนิดเดียว
วุธังอิทิสวาสัพเพยักขาปลายันตินะ
จุดได้จุด
โอ้ยไม่เจ็บ
เอออย่าวิ่งตามฉันมา หัวเราะอะไรคะถามก่อน ไม่เป็นไรฉันต้องสู้แล้วสู้สิอีหญิง โอ้ย โอ้ย นี่แน่ คีย์บอร์ดมหาปลัยเหรอมาสินี่แน่ อ้า คิดแล้วคิดแล้วอ่ะ ไหวไหวอึ๊บ มาสินางอยู่ไหน อึ๊บ อีพี่ตัวนี้มันร้ายมากทุกคน กลัวฉันก็กลัว โอ๊ย ค่ะ จี จี ค่ะ อืม เธอถ้าเธอจะมีตัวแบบนี้เธอเอา stamina ออกเถอะขอร้อง โอเค ขอบคุณสำหรับที่ขอบขอบคุณสำหรับที่เข้ามาดูนะคะ แต่ถ้าชอบคลิปก็อย่า อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะ เอาจริงกด sub ก็พอแล้ว ถูกใจมันฉันไม่อยากได้หรอกเธอ ฉันอยากได้ Subscribe โอเค สวัสดีค่ะ